3 วันแล้ว ข้างบนนี่3 วันแล้ว ข้างล่างเนี่ย มัน1 อาทิตย์แล้วมั้งนี่ ไม่ถึงอาทิตย์แล้วเนาะ5 วันเนี่ย ข้างล่าง5 วัน ข้างบน3 วัน กดนี้ลงล่าง กินได้ เปิดฝาไหน เอาอันนี้ สายพันก๊อกเนี่ย มาปิดไว้ ไหนจุดอันนี้ตรงไหน
เองลืมเอง
โอ้ลืมอะไรไม่เห็นไง เอาตาดีได้ มาแกะดูดีตาดีได้ มันจะลืมได้ไงมันมองไม่เห็น รอยต่อเนี่ย ผิดแล้วก็ผิดเลยนะตรงไหน เปิดดีอ้าวหาดูซิไหนรอยต่อของมัน สายตาดีคนสายตาดี ม้วนไปฝั่งนี้หรือฝั่งนี้วันนั้นเนาะ กดลงอันนี้ก็ได้ ทำไงได้กินเนาะ ลองมาชิมดู แซ่บๆบ่ กดลง ถ้าไม่กดลงเอาขึ้นก็ได้ ให้มิดชิด สูตรเด็ด ปลาจ่อมกุ้ง ปลาจ่อม มีปลามีกุ้ง กดข้างบนลง น่ากินไหมครับ FC ทุกคน มีปลา มีกุ้ง นี่ปลาคาบของครับปลาคาบของปลาขาวซอย แล้วก็ปลาซิวปลา กุ้ง กดลง
ไหนวะ
นู่นน้ำมันอยู่ข้างล่างไง นั่นมันก็ พลิกเอง ข้างๆนี่นั่นให้มันกลับด้านได้ นั่น แล้วข้างล่างมันจะขึ้นข้างบน กดแต่ข้างนี้นี่นั่น แล้วข้างล่างมันก็ดันขึ้นเองมัน แล้วก็งัดนั้นก็ ตักกินได้ แซ่บๆแซ่บๆสูตรนี้ สูตร3 วัน 7 วัน ถ้าเป็นกุ้งตัวเล็กๆถ้าไม่มีปลา ขาวใหญ่ๆเนี่ย กินได้แค่3 วันเอง ตักเอาพวกกุ้งพวกปลาคาบของตัวเล็ก มีพริกอ่อนเลยปะ ไม่มี ลูกโดด โอ้ยทำไมต้องกลืนน้ำลาย แซ่บๆแซ่บๆสีทุกคน น่ากินไหมครับ น่ากินไหมน่ากินไหม3 วัน ข้างล่าง7 วันแล้ว กินได้กินได้ครับ FC ทุกคน สูตรมือใหม่หัดทำ เนาะ สูตรดั้งเดิมไม่ได้ทำแบบนี้เนาะ สูตรดั้งเดิมเขาไม่ใช้น้ำปลาทำเขาเอาแต่เกลือ แบบเกลือแผ่นนั่นเกลือเป็นก้อนนั่นเกลือสินเธาหรือ อันนี้ ใช้แค่น้ำปลากับผงนัวพอ น้ำปลาผงนัวข้าวคั่ว3 อย่าง หลักน้ำปลาผงนัวข้าวคั่วน้ำปลาสูตรอะไรก็ได้ ชิมดูก่อนน้ำปลา ต้องชิมดูก่อนสูตรน้ำปลา ถ้าเค็มไปก็ใช้ได้เหมือนกันน้ำปลา เค็มไปก็ต้องใส่ แบบว่า เราต้องใส่น้ำปลาน้อยๆ ถ้าเค็มไป ปลาเยอะๆนี่ก็ใส่ผงนัวไปด้วย สูตรใครสูตรมันเนาะ ปลาจ่อม อันนี้ก็แซ่บได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องแดก แซ่บๆครับ FC ทุกคน เอาประมาณนี้แหละครับ ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องปรุงครับเวลาตักออกมา ตักกินแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเลย กินได้เลย ถ้าจะใส่พริก ถ้าจะใส่พริกก็ได้นะ ใส่พริก ใส่กระเทียมใส่แล้วแต่จะใส่แต่ไม่ต้องปรุงผงนัว เพราะว่ารสชาติมันได้แล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ
กระตุก วิ่ง
อะไร
อ้าวไม่เคยกินนะ
ทำไมไม่กินข้าวล่ะ ไหนข้าวอ่ะ หมูปิ้ง กินข้าวหมูปิ้งเนาะ ไหนกินให้ FC แล้วดูเลย เขากินยังไง อะไรแตงเอาไว้ให้แม่ เอากินข้าวดิ ไหนคำใหญ่ๆคำโตๆดิ
ไม่ได้
ไม่ได้กินไม่ได้อีกล่ะ
ลงไปดิ ลงไปนี่
กินนี่ กินน้ำมะขามนะ รสชาติได้ใจ แต่เช้าเลย แค่นี้เหรอครับ ใส่ มีผัก ไป8 โมงแล้ว แม่กินข้าว ปลาซิวกุ้งจ่อม ไก่ทอด แซ่บๆกินหมองนอนคือเราแซ่บๆครับ สงสัยจะหนาวแล้วมั้งเนี่ยเนาะ ลงจากที่นอนไม่ได้เนาะ หนาวหนาว ถามหาปลาจ่อมทำไมไม่กินปลาจ่อมเนี่ย
เป็นเลย
เออเป็นแล้วบาย
แต่ถ้าจะไปปิดแต่หมุนเป็นเปิดเนี่ยปัญหาแบบ มันจะเกิดขึ้นแบบคลิปนี้ คลิปก่อนนะ เนี่ยท่านผู้ชมฮะดูนะแม่ค้านะหันหลังเนี่ยนะครับ